ถ้าเราจะลดความขมของลิ้นฟ้านะคะ สูตรของที่สวนเราจะทำแบบนี้นะคะ ก็คือการนำนะคะลิ้นฟ้าที่เราเผาแล้วเนี่ยนะคะ มาล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะ ในน้ำเกลือที่เราละลายไว้นะคะ น้ำแรกก็เราจะล้างเศษดำๆที่ไม่ไหม้ทิ้งไปนะคะ อันนี้น้ำที่สองแล้วก็มาล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ อันนี้จะลดความขมลงไปได้บ้างนะ อันนี้ก็เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นำมาฝากนะทุกท่านก็ แต่ถ้าใครชอบขมก็ไม่จำเป็นต้องล้างนะคะสำหรับคนไม่ชอบขมมากก็ทำแบบนี้แหละนะคะ
สวัสดีค่ะ จะพามาเก็บ ลิ้นฟ้านะคะ ลิ้นฟ้านี่แบบว่าสูงมากๆเลยนะคะ จะรอให้น้องมาเก็บนะคะ เพราะมันต้องใช้ บันไดลิงนะคะปีนขึ้นไปแล้วก็ใช้ไม้อีกทีหนึ่งเพราะว่าที่บ้านเยอะนะคะนู่นเลยนะจนสุดรั้วเลยเนาะ ลิ้นฟ้าหรือเพตานะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกของเขาเนาะ นี่นะคะ ดอกก็กินได้นะคะ ดอกก็กินได้ เดี๋ยวซูมหน่อยมองไม่เห็น เนี่ยดอกก็กินได้นะคะ อันนี้เป็นผลที่หล่นลงมานะคะมันกินไม่ทันหรอกมันเยอะเนาะดอกร่วง พี่สาวบอกดอกก็กินได้แต่มันขมนะคะ ขม ดอกสวยเนาะ สีขาวสีครีมแล้วก็สีม่วง เนี่ย แต่บางคนก็กินยอดด้วยนะ บางคนก็ยอดไปเผานะคะ ทางนู้นก็มีอีกนะท้ายสวน ก็มีอีก นู่นเห็นไหมคะ เนี่ยลำต้นสีขาวๆใช่หมดเลยเนาะ ใช่หมดเลยขนาดตัดทิ้งไปแล้วนะเนี่ยบางทีก็ปล่อยให้มันขึ้นบ้างนะคะ บางทีคนเข้ามาเยี่ยม ที่สวนนะคะก็เขาก็มาสอยไปอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ถามว่าเรากินทันไหมไม่มีทางทันนะมันเยอะมาก นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ย กินไม่กินไม่เป็นไร ไม่กินแล้วก็เอาทำปุ๋ยนะคะ นี่แล้วเอากระจาดมาใส่แล้ว เมื่อกี้ลืมเอามานะคะ ไม่รู้ว่ามีดอกร่วงด้วย นี่นะคะดอก
ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวจะไม่เอาเลย
อ่อนดีค่ะเว้ย แสบเลย
เฮ็ดเธอเดียวเลย
อันนี้เอาสัก มันยาวไป
อืม
แล้ว
อืม
กูสิใส่ ถามอีรักมันก็บ่ปาก ว่าแต่ยังเอาไว้คือเก่าอยู่เนาะ
อืม
ถ้าจนมันไหม้แล้วจั่งพลิกบ่เจ๊
เออให้มันเป็นดำๆเธอก็กัดแค่นั้นแหละเธอก็เอาได้ไปเฮาสิเฮ็ดเอง
บ่ข้อยสิท่าให้มันดำก่อนมันจั่งสิได้หลายโดนเติบว่ะ หมดแล้วบ่ หยิบหยิบ
เอาไว้กับอันนี้เด้อล่ะ